รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ 12 ของเดือนตุลาคม ปี 2565 ช่วงนี้ก็จะมีเทศกาลก็เรียกว่าการกทานคือทานตามกาล มีเวลา1 เดือนที่เรียกว่าบุญกฐินทานนะ ที่วัดป่าหนองไข่นกก็จะจัดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะเป็นรอบสุดท้ายว่าพฤศจิกานี่ประมาณวัน ที่ 8 ที่ 9 นี่ก็หมดการกฐินแล้วนะถึงเพ็ญเดือน 12 ก็ถือว่าหมดการกฐินอย่างเงี้ย ก็ที่วัดป่าเองก็ได้ จัดกฐินสามัคคีได้มี เจ้าภาพจากกรุงเทพที่ได้ร่วมกันก็คือสายบุญของ คุณโยมตุ้ยแล้วก็คุณโยมไพศักดิ์ นะซึ่ง ก็ได้เป็นแกนนำจากทางสายกรุงเทพก็คือร้านเสริมสวยโบนัสที่เป็นตัวแกนกลางให้ แล้วก็บอกกล่าวกับญาติโยมทางบ้านหนองไข่นกร่วมกัน ซึ่งยังมีภาระผูกพันก็คือเราได้สร้าง เตาเผาไร้มลพิษนะซึ่งใช้เงิน1,300,000 กว่าบาท ซึ่งเงินล้านก็ไม่ใช่หาได้ง่ายๆโดยเฉพาะบ้านนอกนะฮะ ก็ระดมทุนกันมา ตั้งแต่ปี 64 อาตมาได้เริ่มก่อสร้างเมรุตั้งแต่ วันที่ 5 ธันวาคม ปี 2564 สร้างไม่นานหรอกสร้างเมรุก็เดือนกว่าๆก็จบ สร้างเตาก็เดือนกว่าๆเตาเผาก็เดือนกว่าๆก็จบ แต่ปัญหาเรื่องหนี้ผูกพันที่เรา ไปยืมเขามาแล้วก็เอามาดำเนินการให้มัน เกิดเป็นรูปธรรมอย่างรวดเร็วนะฮะณ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มทำการให้บริการเผาศพ ได้แล้วนะ โดยเฉพาะเตาเผาไร้มลพิษสามารถเผาศพที่เป็นโรคโควิดได้อย่างเงี้ย <coughs> นั่นก็เลย มีหนี้ผูกพันอยู่ ก็เลยจัดกิจกรรมทอดกฐินในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะ ตั้งเป็นกองบุญกองละ100 บาทนะญาติโยมอยากจะร่วมทำบุญก็ ติดต่อประสานงานมาที่วัดป่าหนองไข่นกได้หรือในเฟซก็จะมีเลขบัญชีของวัด โยมสามารถโอนเข้าบัญชีวัดแบบเป๋าตุงหรือ อื่นๆก็ได้และสามารถ ถ้าอยากได้เอาไปลดหย่อนภาษีก็แจ้ง สลิปที่ส่งมาพร้อมกับเลข รหัสเสียภาษีอาตมาก็จะเข้าไประบบสรรพากร เพื่อออก ใบเสร็จให้โยมก็สามารถไปลดหย่อนภาษีได้นะ นี่ก็เป็นกฎธรรมชาติ ช่วงนี้ที่วัดป่าหนองไข่นกอุณหภูมิลดลงเหลือ21องศาก็ค่อนข้างเย็น นะเย็นก็ เราโดยเฉพาะที่วัดก็มีป่านะก็จะมีลมอยู่แต่ว่าไม่รุนแรง แต่ใบไม้ก็ร่วง <coughs> นี่ก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเหล่านี้แหละที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพระองค์นะ พระองค์ก็คือพุทธเจ้าเนี่ยว่าตถาคตเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามนะธรรมชาตินี้ก็เกิดขึ้น นะโดยเฉพาะพระองค์ก็ทรงตรัสเรื่อง ธรรมชาติที่มันเป็นเรื่องเป็นไปอย่างนี้ เช่น อะไรกฎของธรรมชาติเรียกว่าปรากฏตายตัวเนี่ยที่ว่า เป็นกฎตายตัว แห่งธรรมดาที่เรียกว่าธรรมนิยามตา ช่วงนี้เป็นธรรมนิยามก็คือฤดูหนาว นะอากาศหนาว ใครจะไปห้ามบอกว่าขออากาศหนาวอย่ามีมันก็เป็นไปไม่ได้มันเป็นช่วงฤดูนะ อากาศหนาวเพราะว่าเป็นปลายฝนแล้วก็ต้นหนาวหนาวอีก3 เดือนนะ ก็เป็นธรรมนิยามตาเป็นไปตามกฎธรรมชาตินะ เป็นอิทัปปัจจยตาคืออาศัยสิ่งนี้มีสิ่งนี้ มีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นนะ เป็นตถตาซึ่งแปลความหมายว่าเป็นเช่นนั้นเองนะ ตถตานี่ถ้าท่านขึ้นไปทางสวนโมกนะหลวงพ่อก็ จะมีขึ้นป้ายไว้ว่าตถตา โยมไปเห็นเอ๊ะตถตามันเป็นอะไรมาจากตถศัพท์ซึ่งแปลว่า เช่นนั้นเองนะเช่นนั้นเองอะไรที่เรียกว่าเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเป็นภาษาพูดเหมือนง่ายๆเหมือนเด็กน้อยนะอ๋อเป็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเอง แต่แท้จริงเช่นนั้นเองถ้าพิจารณาให้ดีนะ เข้าไปถึง หลักของธรรมชาติที่เรียกพุทธเจ้าทรงตรัสว่ากฎของธรรมชาติ เมื่อคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องตายใช่ไหมก็เป็นเช่นนั้นเองเป็นธรรมชาติ เมื่อคนเราเกิดมามันก็ต้องแก่ใช่ไหมก็เป็นเช่นนั้นเองอย่างเงี้ย เมื่อเกิดมาแล้วมันต้องเจ็บใช่ไหมมันก็เป็นเช่นนั้นเองอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นตถตา หรือเมื่อเราเข้าใจเอ้ามันหนาวมาเอ้าก็เป็นเช่นนั้นเองเอ้ามันร้อนมาเอ้าก็เป็นเช่นนั้นเองหรือมีฝนมาเอ้าก็เป็นเช่นนั้นเองอย่างเงี้ย หรือไปกระทบกับความพอใจไม่พอใจอะไรอื่นก็อ๋อเป็นเช่นนั้นเองอย่างเงี้ย แล้วพระเจ้าทรงตรัสว่าธรรมธาตุอันนี้แหละที่พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นตถตา นะแล้วก็เป็น อวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างอื่นมันก็เป็นอย่างนี้พุทธเจ้าจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตาม คนแก่คนเจ็บคนตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็มีอยู่แล้วเย็นร้อนอ่อนแข็งหนาว ฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อนก็มีอยู่แล้ว เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นความหมายที่เรียกว่าตถตา มันก็ไม่เป็นไปอย่างอื่นมันก็เป็นกฎของเขาอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะมันไม่เป็นยังไง นั้นพระเจ้าทรงตรัสว่าอันนี้แหละภิกษุทั้งหลาย ที่เรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น แล้วก็ทรงตรัสเรื่องภพเลยใช่ไหม เพราะมีภพเป็นปัจจัยชาติคือการเกิดก็จะมีนะ พระเจ้าตถาคตจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม นะสิ่งที่เรียกว่าภพก็มี อุปทานการยึดมั่นพอมีภพก็มีอุปทาน ความยึดมั่น ความยึดมั่นในกามในทิฏฐิในศีลในตัวตนมันมีของมันอยู่แล้วพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นมาไม่เกิดขึ้นมาก็มีอยู่แล้วเนี่ยอุปทาน ไปจนถึงเวทนาอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามมันก็มีอยู่แล้ว นะแล้วก็ไปจนถึงผัสสะนะ เวทนาก็ไปหาผัสสะคือการกระทบทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย ไปจนถึงใจนั่นแหละนะการผัสสะตัวนี้ก็มีนะ เมื่อมีผัสสะเป็นปัจจัยสลายตนะคืออายตนะเชื่อมต่อก็มี เมื่อมีสลายตนะเชื่อมต่อนามรูปก็มีนามรูปมี วิญญาณก็มีวิญญาณมีสังขารก็มีสังขารมีอวิชชาก็มี เนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละภิกษุทั้งหลายว่า ตถาคตทั้งหลายเนี่ยจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตามนะธรรมธาตุนี้ ก็ตั้งอยู่อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วพระองค์ทรงตรัสย้ำไปเลยว่านี่แหละเป็นธรรมทิฏตา คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดานะเป็น นะ แล้วก็ความที่เป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาที่เรียกว่าธรรมนิยามตานะ ความที่เมื่อสิ่งนี้มีเมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา นะพระพุทธเจ้าเนี่ยย่อมรู้เฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วซึ่งธรรมนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วซึ่งธรรมนั้นนะ ย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนหงายของที่คว่ำและได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมี ก็ไล่ไปเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสว่าไม่เป็นของใคร นี่ก็เริ่ม เป็นเช่นนั้นเองก็เริ่มจะนึกถึง ธรรมที่พระเจ้าว่าเนี่ยมันเป็นธรรมของโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดแล้วจะมีตายอย่างเงี้ย ถ้ามีร้อนแล้วจะมีเย็น มีมืดก็จะมีสว่างมันก็เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย โยมจะเกิดมาอีกกี่หมื่นกี่แสนล้านชาติก็ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยก็จะเจอมีร้อนมีเย็นมีหนาว มีมืดมีสว่างอย่างนี้อย่างเงี้ยมีโลกนี้มีโลกหน้าเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นตถตาทั้งหมดเลย เมื่อเราเข้าใจวางความหมายคำว่าตถตาซึ่งเป็นธรรมเล่นๆดูเหมือนว่า ไม่ได้ยากลึกซึ้งอะไรแต่พระเจ้าทรงตรัสว่าธรรมนี้ใคร่ครวญดีๆแล้ว เป็นไปถึงสุญญตาถึงความ เป็นอนุไปจนถึงนิพพานนะ ก็เหมือนพระองค์ทรงถามอานนท์สิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีนะ สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปอานนท์เธอมีความรู้สึกยังไง อานนท์กราบทูลว่าโอ้ง่ายพระเจ้าค่ะ พระองค์เข้าใจเลยนะ พระเจ้าอานนท์อย่าบอกว่าง่ายนะเนี่ยสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเนี่ย มันเป็นธรรมไปถึงสุญญตธรรมอย่างเงี้ย ทีนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเนี่ยมันก็เยอะมากนะถ้ามีตารูปก็ต้องมีใช่ไหม อันเนี้ยเป็นพื้นฐานชีวิตของชาวบ้านเรา ซึ่งเราโอ้ยธรรมะมันสูงมันเป็นเรื่องของผู้เป็นนักบวชอันจริงไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมชาติที่มัน แสดงให้เราเห็นความเป็นจริงอ่ะ ก็อ้าวสมมติว่าโยมมีตาก็ต้องเห็นรูปใช่ไหม เพราะอาหารของตาก็คือรูปอย่างเงี้ย พูดถึงเรื่องอาหารให้เราได้เห็นชัดเลยว่าเนี่ยมันมีอาหารมันดำรงอยู่ได้ กายเรานี่ก็มีอาหารมันจึงดำรงอยู่ได้จิตมันก็มีอาหารจึงดำรงอยู่ได้อย่างเงี้ย ก็กลับไปดูสิ่งนี้มีถ้ามีตารูปก็จะมี ยกเว้นแต่ตาบอดก็ไม่เห็นรูปใช่ไหมฮะถ้ามีหูล่ะเสียงก็ต้องมีถ้ามีจมูกกลิ่นก็ต้องมีถ้ามีลิ้น การรับรสเย็นร้อนอ่อนแข็งรับรสอร่อยหรือไม่อร่อยก็จะมี ถ้ามีกายการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็จะมีถ้ามีใจธรรมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดก็จะมี เนี่ยสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอย่างเงี้ย เมื่อเราเข้าใจกฎเกณฑ์สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเราก็กลับไปดูอะไรเกิดขึ้นอ้าวก็สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีไง หูได้ยินเสียงเขาว่าเราไม่ดีอ้าวเอาแล้วสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี ถ้าโยมไม่ไปสนใจเรื่องคำว่าเขาก็กลับมาอยู่อ๋อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี อยู่กับลมอยู่กับกายโยมก็ไม่โกรธเขาแหละแต่ถ้าไปเกาะติดอยู่กับเสียงไอ้นี่มันด่าเรานินทาเรา มาเล่าพื้นเราภาษาอีสานนะ ก็โกรธแค้นแล้วค่ะเนี่ย อารมณ์ทุกข์อารมณ์เครียดแค้นก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็จากสิ่งนี้มีอย่างเงี้ย ทำไมคนดูสื่อ แล้วสลดหดหู่ใช่ไหม อย่างที่กำลังดังกันอะไรที่ ตำรวจหรืออะไรที่แม่ถูกไล่ออกจากหมู่บ้าน นี่ก็ เขาก็ลงข้อหาประณามว่าแม่เนี่ยเลี้ยงโจรเลี้ยงคนไร้ศีลธรรมไร้มนุษยธรรมนะ ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กฆ่าได้แม้กระทั่งลูกของตัวเองอย่างเงี้ย จนเขาไล่ออกจากบ้านไล่ออกจากหมู่บ้านเลยแต่คนฆ่าก็ถ้าตัวเองตายไปหมดแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเนี่ยคนเหล่านี้ เขาสั่งสมแต่เรื่องไม่ดีมาก ก็เมื่ออะไรกระทบไม่ดีก็เลยทำกรรมไม่ดีไปอย่างเงี้ย ก็สิ่งที่มีสิ่งนี้จากการที่เราได้มีตาได้เห็นสื่อเห็นไหม แล้วก็ธรรมที่เกิดจากการเห็นก็จะเกิดขึ้นคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆก็เกิดขึ้น ในสามกลุ่มนี้เกิดขึ้นทันทีไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้น สามกลุ่มนี้จะเกิดขึ้นทันทีธรรมอารมณ์สามอันนี้ก็จะเกิดขึ้นทันทีจากเห็นจากฟังจากดมกลิ่นจากลิ้มรสจากผัสสะทางกายจากธรรมอารมณ์อย่างเงี้ย อันนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้มี ก็นี่เมื่อเข้าใจสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีพระองค์ก็ทรงย้อนไปว่ามันก็เป็นตถตาเป็นเช่นนั้นเอง นะ มีตาก็เห็นรูปจะทำไงเห็นแบบ พระพุทธเจ้าเห็นแบบพระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นแบบพระอริยเจ้าทั้งหลายก็เห็นก็สักว่าเห็นนั่นแหละ ก็ญาติโยมก็มีไม่ใช่ไม่มีก็เห็นก็โยมก็เฉยๆเนี่ยไม่ได้พอใจไม่ได้เสียใจดีใจอะไรกับสิ่งเหล่านั้นมันก็มีอยู่นะ เพียงแต่โยมอยู่ตรงนี้น้อยไปมักจะไปอยู่พอใจไม่พอใจ เหมือนเมื่อวานไป ใส่บาตรแล้วก็จะมีดนตรีประโคมมีนางฟ้ามี เทพบุตรเทพธิดาอะไรก็เต็มไปหมดแล้วก็ ตี เพลงอีสานนะ เพลงทำนองอีสานคนก็ใส่บาตรไปด้วยก็เต้นไปด้วยใช่ไหม เนี่ย สื่อจากภาษาทางตาทางหูนะพอหูได้ยินโอ้ยชื่นชอบเสียงนี้แล้วก็เห็นลีลาการเต้นก็เต้นเลยอย่างเงี้ย เต้นลำฟ้อนลำไปเลยอย่างเงี้ยจากภาษาเหล่านี้ทั้งนั้นเนี่ยจากสิ่งนี้มีนะมีตามีหูจมูกลิ้นกายใจ มี สิ่งที่มันจะเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะมีเนี่ยหลักธรรมอันนี้เป็นตถตา แล้วก็เป็นเช่นนั้นเองนะเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ชอบเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปไม่ชอบเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปอย่างเงี้ย แต่ว่าปัญหาเราที่ว่ามันไม่ดับเพราะเราไปคิดค้นอยู่เสมอมันดับไปแล้วก็จุดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย เหมือนพระเจ้าทรงตรัสว่า จุดตะเกียงน้ำมันมันจะดับแล้วไส้ก็จะหมดแล้วยังไปเปลี่ยนไส้ยังไปเติมน้ำมันอีกมันก็ลุกอยู่นั่นแหละ ความไม่พอใจก็เหมือนกันไปเติมอยู่เรื่อยๆมันก็ไม่พอใจอยู่นั่นแหละ ความพอใจก็เหมือนกันไปเติมอยู่เรื่อยๆมันก็พอใจอยู่นั่นแหละไม่อยู่อุเบกขาไม่อยู่เห็นตามความเป็นจริงว่าเป็นเช่นนั้นเอง นะเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้อันนี้แหละเข้าใจธรรมชาติตัวเราก็คือธรรมชาติ แล้วเมื่อเราเข้าใจตัวเราเป็นอย่างดีก็จะเข้าใจคนอื่นเหมือนกันที่เรียกว่ามันจะเป็นตถตาอย่างนี้ เห็นเขาแก่ก็เป็นตถตา เขาเจ็บเป็นตถตาเขาตายก็เป็นตถตาไม่ตัวเราก็เป็นตถตาอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นธรรมที่ถ้าไปทางแถวชัยยาสวนโมก็จะขึ้นป้ายไว้ ตถตานะเป็นอิทัปปัจจยตา เป็นหลักธรรมที่ทุกคนต้องเรียนรู้และเข้าใจ กายนี้ก็เป็นธรรมชาติเป็นตถตาเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นอย่างนี้อย่างเนี้ย เห็นอะไรอะไรก็อ๋อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีตาก็เห็นรูปมีหูก็ได้ยินเสียงอย่างเงี้ย แต่พยายามให้มันอยู่กลางๆไม่ดีใจไม่เสียใจกับสิ่งนั้น การเห็นของเราก็จะไม่เข้าสู่กระแสธรรม ที่ไปเพื่อความโลภความโกรธความหลงหรือไปเพื่อความรักความชังได้เพราะเรามีธรรมอย่างเงี้ย การมีธรรมเป็นอย่างนี้นะ ก็ขอโมทนากับท่านที่ตื่นขึ้นมารับชมรับฟังกันวันนี้มีทั้งหมด7ท่านนะ ก็ฟังไปเรื่อยๆ แต่การฟังอาจจะต้องใช้สตินิดหนึ่ง นะให้ควร เพราะว่าหลักธรรมะก็ ไม่ใช่อยู่ที่เหนือตัวเราอยู่ที่ตัวเรา แล้วพระเจ้าไม่เคยเอาเรื่องไม่จริงมาพูดเอาเรื่องจริงมาพูด นะก็ขอโมทนา ก็เจริญพร